มันออกฤทธิ์แล้วค่ะพายุฤดูร้อนมาตามนัดเลยนะคะให้กำลังใจพี่น้องชาวภาคอีสานกันหน่อยโดยเฉพาะชาวขอนแก่นเมื่อวานนี้ตอนเย็นเห็นบอกว่าวิ่งหลบกันจ้าละวันเลยนะคะพายุฤดูร้อนอุ้ยตายแล้ว
อืม อุ้ย
แบบนี้ค่ะ
ขอนแก่นใช่ไหมขอนแก่นจริงๆใช่ไหมโอ้โหดูภาพสิ
ค่ะ เนี่ยคุณผู้ชมค่ะทั้งโต๊ะทั้งเก้าอี้สิ่งของต่างๆปลิวกระจัดกระจายไปเลยนะคะตามแรงลมค่ะผู้คนตกอกตกใจกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวหลายคนบอกว่าฉันนะอยู่ขอนแก่นมาเป็น20 30 40 ปีแล้วฉันไม่เคยเห็นสภาพแบบนี้นี่ครั้งแรกในชีวิตที่มันรุนแรงที่สุดนะคะ
เนี่ย
คุณผู้ชมที่พิกัดหน่อยภาพนี้คือโรงเรียนแห่งหนึ่งในตำบลบ้านทุ่มอำเภอเมืองขอนแก่นค่ะ นอกจากพายุฝนลมแรงแล้วนะคะลูกเห็บ เม็ดเนี่ยแต่ละเม็ดที่ตกลงมาเนี่ยเท่าหัวค่ะหัวแม่โป้ง
อ่า อ๋ออ๋อโอเค
หัวนิ้วมือค่ะคุณผู้ชมแล้วเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
อ่าอันนี้นี่เหรอ ปุกปักปุก
โหมันรุนแรงมากคุณผู้ชมค่ะถ้าเกิดว่าใครอยู่แถวนั้นเนี่ยเราเตือนนะคะอย่าไปอยู่ตามป้ายโฆษณาตามเสาไฟฟ้าตามใต้ต้นไม้
อืม ค่ะ
ให้อยู่ในตัวอาคารที่แข็งแรงนะ
อ่า
ท่านจะได้ปลอดภัยนะคะให้กำลังใจกันค่ะหนักที่สุดเนี่ยโดยเฉพาะในพื้นที่บ้านเหล่านาดีหมู่1ตำบล บ้านว่าอำเภอเมืองขอนแก่นนะคะพายุลูกเห็บฝนตกลมกระโชกแรงมากหลังคาปลิวไปกับกระแสลมค่ะประชาชนเดือดร้อนอย่างหนักได้รับความเสียหายจุดนี้เนี่ยเห็นบอกว่าต้นไม้ขนาดใหญ่ล้มไปทับเสาไฟฟ้าแรงสูงจำนวน4ต้นแล้วเสาไฟฟ้าได้รับความเสียหายแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องมีการตัดกระแสไฟกลัวว่าไฟมันจะไปช็อตชาวบ้านอีกเพิ่มความเสียหายอีกเนี่ยนะคะพอไฟดับปุ๊บเจ้าหน้าที่เร่งลงพื้นที่เลยค่ะพยายามไปซ่อมปรับปรุงเพื่อปล่อยกระแสไฟฟ้าให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถใช้การได้เห็นบอกว่าตับดับกันทั้งตำบลเลยนะคะไฟฟ้าเนี่ย
อืม ค่ะ
นักข่าวไปพูดคุยกับชาวบ้านในพื้นที่ก็คือคุณลำพองจำปามูลอายุ63ปีเป็นชาวบ้านบ้านเหล่านาดีตำบลบ้านว่าเล่าบอกว่าตอนที่เกิดพายุเนี่ยตัวเองหลบอยู่ในบ้านกับญาติที่อยู่ติดกันระหว่างนั้นเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าฟ้าคำรามเสียงดังมากทั้งลมทั้งฝนมากันครบเลยค่ะลูกเห็บก็ตกมาด้วยทีนี้ด้วยความเป็นห่วงบ้านก็เลยเปิดหน้าต่างไปดูพอดูเท่านั้นแหละค่ะใจเนี่ยหายวาบเลยใจลงไปอยู่ตาตุ่มเลยค่ะ
ค่ะ
หลังคา แรงลมมันก็เอาไปด้วยอ่ะ
ไปแล้ว
หลังคาบ้านไปด้วยอะค่ะเนี่ยสภาพเป็นแบบนี้ค่ะ
อ๋อ
สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนค่ะชื่ออาริยาผิวขำชื่อเล่นชื่อทองนะคะวันนี้ อยากจะ กล่าวคำพยานถวายเกียรติแด่พระเจ้าของเราค่ะเมื่อวันที่4มีนาที่ผ่านมานะคะที่จังหวัดขอนแก่นโดยเฉพาะตำบลบ้านว่านะคะ เกิดพายุลูกเห็บถล่มแบบหนักมากเลยอะค่ะก็คือมันเป็นภัยธรรมชาติที่น่ากลัวมากๆลูกเห็บนี่ก้อนใหญ่เท่าลูกมะนาวเลยนะคะแล้วแบบตกแบบอย่างแรงเลยค่ะทั้งลมด้วยแล้วทีเนี้ยในตำบลบ้านว่านะคะโดยเฉพาะ หมู่บ้านชื่อบ้านเหล่าพลทองค่ะ บ้านในหมู่บ้านนะคะครอบครัวแบบเสียหายเยอะมาก ไม่ทราบมีภาพประกอบอยู่ใช่ไหมคะ <laughs> ก็คือหลังคาปลิวว่อนเลยรวมถึงหน้าต่างเลยแตกอะไรเงี้ยค่ะและที่สำคัญที่ข้าพเจ้าอยากจะกล่าวคำพยานก็คือบ้านของข้าพเจ้าก็ทรุดโทรมแล้วก็เก่าแต่ไม่เป็นอะไรเลยขอบคุณพระเจ้ามากค่ะเชื่อในการปกป้องของพระองค์ค่ะ เอเมนขอบคุณพระเจ้าค่ะ
สวัสดีครับขอบพระคุณนะครับที่มาฟังคำพยานที่พี่น้องเพิ่งฟังไปนะครับผมอยากจะหนุนใจพี่น้องที่ยังไม่รู้จักพระเยซูนะครับให้ มอบชีวิตให้แก่พระเจ้านะครับพระเจ้ารักท่านพระเจ้าทรงส่งพระเยซูมาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อปลดปล่อยท่านออกจากความบาปความยากจน คำสาปแช่งและสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงพระองค์สามารถทำการอัศจรรย์ในชีวิตของพี่น้องได้ อยากมาเป็นลูกของพระเจ้าก็ง่ายมากนะครับเชื่อในใจและประกาศด้วยปากว่าพระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและกลับเป็นขึ้นมาจากความตายถ้าพี่น้องอยากมาเป็นลูกของพระเจ้ามาเป็นคริสเตียนนะครับอธิษฐานว่าตามผมผมจะนำอธิษฐานทีละประโยคนะครับ ข้าแต่พระเจ้า ลูกเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระบิดาของลูก พระองค์ส่งพระเยซู มาสิ้นพระชน เพื่อไถ่บาปให้แก่ลูก ขอบพระคุณพระเยซู ขอเชิญพระเยซู เข้ามาในชีวิตของลูกณบัดนี้ ลูกขอกลับใจจากความบาป และเดินตามพระองค์ ลูกเชื่อว่า ชื่อของลูก อยู่ในหนังสือแห่งชีวิต ในสวรรค์แล้ว ขอบคุณพระเยซู ที่ไถ่บาปลูก และประทานพระพรให้ลูก ในนามพระเยซู เอเมน ขอแสดงความยินดีด้วยครับ อย่าลืมอ่านพระคัมภีร์ อธิษฐานคุยกับพระเจ้าและหาคริสตจักรที่สอนพระคัมภีร์จริงใจและต้อนรับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ